สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุจรี โคตพงศ์ค่ะ หรือหมิวมิวค่ะ พอดีมื้อนี้มีโลชั่นตัวหนึ่งอยากนำเสนอค่ะ โลชั่นตัวนี้จะเป็นกลิ่นน้ำหอมของแบรนด์เนมค่ะ แถมยังเฮ็ดให้ผิวขาว ไผอยากขาวใช้ตัวนี้เลยค่ะ ส่วนไผที่ขาวแล้วก็สามารถใช้ตัวนี้ได้คือกันค่ะ เพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยจะนุ่มแล้วก็ซึมเข้าผิวง่ายๆ มากเลยค่ะ แล้วก็บ่เฮ็ดให้เหนียวเหนอะหนะนำค่ะเนาะ ค่ะ นี่เฮามาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะว่าจะเนียนแล้วก็บ่เป็นเม็ดค่ะ วิธีใช้ก็ใช้คือโลชั่นบำรุงผิวทั่วไปค่ะ บลูเบอร์รี่ลอนดอน กลิ่นบลูเบอร์รี่ เนื้อครีมเนี่ยจะเป็นสีเขียวค่ะ การใช้กะใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนค่ะ และกะกันแดดนำเนาะ ก่อนออกจากบ้านไปทำงานหรือว่าไปเรียนซี้ เฮาก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ กลางคืนเนี่ยจะเหมือนครีมบำรุงผิวทั่วไปค่ะ เพราะมันจะมีมอยเจอไรเซอร์ เฮ็ดให้ผิวปรับสภาพเนียนนุ่มค่ะ กลิ่นเฮาใช้ก่อนนอนเนาะ กลิ่นเนี่ยจะหอมฟุ้งไป กลิ่นน้ำหอมเป็นทั้งคืนเลยค่ะ หอมอีหลีค่ะ เอาจั่งซี้ ถ้าไผสนใจ หรือว่าก็ติดต่อมาทางไลน์ ไอดีไลน์ และก็เบอร์โทรข้างล่างนี่เลยเนาะค่ะเนาะ ทั้งหมดจะมีสามกลิ่นค่ะ บลูเบอร์รี่ลอนดอน กลิ่นบลูเบอร์รี่ แล้วก็ปอมลังโคม กลิ่นลังโคมค่ะ อันที่สามก็จะเป็นโคเลิฟ กลิ่นของน้ำหอมชาแนลค่ะ อ๋อ ยี่ห้อ Arobody นะคะ เผื่อไผสนใจอยากซื้อใช้กะเห็นไปตามตลาดนัดหรือว่าหน้าร้านไผจั่งซี้กะซื้อใช้ได้เลยค่ะ ทั้งหอมแล้วกะซื้อใช้คุ้ม ดิฉันเองกะพ้อของดีๆ จั่งซี้ ก็เลยอยากมาบอกต่อค่ะ จั่งใดถ้าโอกาสหน้ามีสินค้าอันใดดีๆ ก็จะมาพรีเซนต์ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะ บ๊ายบายค่ะ